บะหมี่แห้งเกี๊ยวพิเศษครับผมทุกคน นี่ผมเอาถ้วยมาด้วยครับผม ผมขอถ่ายวิดีโอนิดนึงนะ
อะไรนะ
ไม่ ขอถ่ายวิดีโอนิดนึง พี่ทำอะไรก็ได้
อ๋อ
ครับผม เดียวครับผม อันนี้ของผมครับ ขอบคุณครับผม ว้าว นี่ผมทุกคนดู บะหมี่เกี๊ยวครับผมทุกคนนี่ โห ร้านนี้ผมกินบ่อยอยู่ครับผมทุกคนนี่ แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายลงครับผมทุกคน นี่ทุกคนดู เขาให้น้ำซุปมาด้วยนะ โอ้ หอมน้ำซุปมากเลยครับผมทุกคน เดี๋ยวผมดูมุมกล้องแป๊บนึงครับผม ช่างเท่ไปซื้อกะเพราร้านป้า เอ็งซื้อกะเพราร้านป้าเหรอ นี่บะหมี่เกี๊ยว ข้าบะหมี่เกี๊ยวกลางซอย นี่ช่างเท่ไปดูเตาที่บ้านนะผมทุกคน ช่างเท่เอาเตาไปเก็บที่บ้าน ทุกคน น้ำซุปให้แกห่อถุงมาให้ผมทุกคน ตอนแรกว่าจะใส่ถ้วยมา กลัวมันจะหกกลางทาง ราดลงไหนอะ โอ้ จะเป็นบะหมี่น้ำแล้วทีนี้ บะหมี่เกี๊ยว บะหมี่แห้งผม พันไว้ เสียงอะไรไม่รู้ ตกใจหมดเลย น้ำซุปหอมๆ กินน้ำซุปหอมๆ มาทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามผมมากๆครับผมทุกคน วันนั้นผมไลฟ์สดเสียงไม่ค่อยดี เสียงหายๆครับผมทุกคน วันนี้ขอยังไง ขอให้เสียงอย่าขัดข้องอีกเลยครับผมทุกคน มาทุกคน ผมคลุกคลิกแป๊บนึงก่อน ทุกคนดู ใส่พริกอย่างเดียวครับผมทุกคน ทุกคน โอ้ ผมบอกเลยว่าบะหมี่เกี๊ยวต้มยำแกอร่อยนะผมทุกคน เส้นบะหมี่แกได้อยู่ หอม แต่ละร้านก็เส้นบะหมี่ก็คนละแบบคนละยี่ห้อผมทุกคน ก็หลักๆก็สำคัญมากเลยกับวัตถุดิบ <laughs> ทน แต่นี้ก็โอเคครับผมทุกคนดู นี่บะหมี่ร้านนี้ก็โอเคแล้วผมทุกคน บางทีแกจะขายกับแฟนเขาผมทุกคน แฟนเขายังไม่มา แฟนเขาก็จะมาช่วยขายด้วยครับผม อื้อหือ ดูเกี๊ยว ผักกวางตุ้งอร่อย กินซดน้ำเมื่อกี้อร่อยเลย ดูเลย อื้อหือ ทุกคนดู อื้อหือ ยอด ผักกวางตุ้งลงตัวเลยครับผม ดูเส้น ผมดูมุมกล้องแป๊บนึงครับผมทุกคน โอเคผมทุกคน มุมกล้องได้อยู่ครับผมทุกคน มาทุกคน นั่งเต็มตัวแล้วทีนี้ ทุกคนดูเส้น ทุกคนดู อื้อหือ ผักกวางตุ้งอร่อย เกือบสำลักแล้ว ไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยผมทุกคนวันนี้ โอ้โห ทุกคนดูเกี๊ยวเขา เน้นๆ นะผมทุกคน อื้อหือ ทุกคน ช้อนร่วง สุดยอด ทุกคนดู โอ้โห ดูเนื้อ เนื้อหมูแดงครับผม โห ทุกคนดู บึ้มๆ ครับผม ทุกคนดู หมดแล้วครับผม สุดยอดมากผมทุกคน อร่อยครับผม ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมไปล้างปากมา <laughs> ผม ตรงปากผมโดนน้ำบะหมี่ติดเต็มปากเลยครับผมทุกคน ทุกคนครับ ผมกินเสร็จเรียบร้อยครับผมทุกคน อร่อยครับผมทุกคน ร้านนี้อยู่ตรงกลางซอยครับผม ขอโทษครับผมทุกคน ร้านนี้อยู่ตรงกลางซอยครับผมทุกคน ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนมากๆ ครับผมทุกคน ที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามผม ผมขอขอบคุณจากใจครับผมทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรรับชมวิดีโอผม ขอขอบคุณมากๆ ผมทุกคน ตอนเที่ยงๆ ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยๆ ด้วยผมทุกคน จะได้มีแรงครับผมทุกคน ขอขอบคุณมากๆ ครับผมทุกคน ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับผมทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยผมทุกคน เผื่อเป็นหวัดครับผมทุกคน บ๊ายบายครับผมทุกคน สวัสดีครับ